ทำข้าวมันไก่กันนะคะ วันนี้พี่ตู่อยากกินข้าวมันไก่เนาะนี่ อ่า น่องติดสะโพกนะคะเนี่ย นะคะ สี่อันสี่สี่สี่ชิ้นนะ แล้วก็มีข่าหนึ่งแง่งนะคะ แล้วก็มี กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกจินดาแดงนะคะ เต้าเจี้ยวสองช้อนโต๊ะ โชยุ ซอสญี่ปุ่น สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำส้มสายชูสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็จะมาเจียวน้ำมันไก่นะคะ เพราะว่าพี่ตู่ซื้อไก่มาเยอะเลย ก็เลยเอาหนังออกมาแล้วก็มาเจียวกระเทียมกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะ นี่ น้ำมันน้ำมัน ไอ้น้ำมันไก่นะคะ เราก็เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้พี่ตู่ก็เอาหอมกระเทียมลงไปเลย ใส่หอมใส่กระเทียมนะคะ ใส่หอมใส่กระเทียม ใส่หอมใส่กระเทียมใส่ขิงลงไปเลยนะคะ นี่หอมหอมเลย ใส่ไปเลย ไอ้ที่ไม่สวยไม่สวยเราก็ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ ทำกินเองที่บ้านนะ วันนี้พี่ตู่ใส่ ข้าวหอมมะลิเก่านะคะ เพราะว่าพี่ตู่ซื้อแต่ต้นปีแล้วเนาะค่ะ ก็ยังไม่หมดพี่ตู่ซื้อทีกระสอบหนึ่ง กระสอบหกร้อยบาทนะ ข้าวหอมมะลิตาดอกบัวนะ พี่ตู่ใหม่ๆก็หอมนะคะ ทีนี้เก่าแล้วนะ เนี่ยพี่ตู่ใช้ข้าวสารมะลินะคะ น่าจะกลางปีเนาะ ประมาณสามถ้วยตวงนะคะ เต็มถ้วยนี้พอดีนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาผัดพร้อมกับหอมกระเทียมนี่นะคะ นี่นะคะเราก็มาใส่หม้อหุงข้าวนะคะ ถ้าหุงขายถ้าทำขายก็ทำแบบนี้ค่ะ ข้าวมันจะสวยนะ ทีนี้เราก็มาดูการใส่น้ำนะ ใส่น้ำ อุ้ยหอมหอม พี่ตู่ใส่ข้าวไปสามถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำก็เป็นสี่นะคะ นี่นะคะ พี่ตู่ก็จะใส่น้ำเปล่านี่แหละค่ะ นี่นะคะ เป็นสี่พอดีพอดีนะคะ สี่ขีดตรงนี้พอดีนะคะ เพราะเขาเป็นข้าวหอมมะลิ เราจะใส่ อ่า คนอ ก้อนหมูซุปนะคะ ไปครึ่ง ครึ่งของครึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูตอนสุกแล้วนะคะ นี่นะคะอ่า เต้าเจี้ยวสามช้อนโต๊ะ โชยุสามช้อนโต๊ะ อ่า น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ชิมก่อนว่ามันจะเปรี้ยวพอดีไหม อืม เปรี้ยวพอดีแล้ว เปรี้ยวมากเดี๋ยวจะไม่ดีไม่อร่อย นี่นะคะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่ อ่า ซีอิ๊วดำ ไม่มีหวานนะ ไม่ได้ซื้อซีอิ๊ว อ่า หวานมาเนาะ ซื้อซีอิ๊วดำ ก็ใช้ไปสัก สองช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเป็นสีสันนะนี่ สวยเลยเห็นไหมคะ สวยเลย เวลาเรากินข้าวมันไก่จะได้อร่อย หรือใครจะชอบหวานก็ ใส่หวานไปนะคะ แต่พี่ตู่เอาแค่นี้พอ จากนั้นเราก็ มาหั่น พริกแดงจินดา น้ำเดือดนะคะ เอากระเทียมลงนะคะ เอ่อ เมื่อกี้นี้ นี่นะคะ ก้อนซุปหมูคนอนะคะ ที่เราใช้ไปครึ่งหนึ่งเมื่อกี้นี้เราก็เอามาใช้ครึ่งหนึ่ง น้ำครึ่งลิตรนะคะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะใส่ไก่ ไก่ลงไปค่ะเนี่ย นี่เลย ข้าวมันไก่เราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่หนังร้อนๆ ไม่ใช่หนังร้อนๆ น้ำร้อนๆ ใส่ไก่ลงไป จะได้สวยๆนะคะ นี่น้ำจิ้มพี่ตู่ก็เสร็จเรียบร้อย นะคะ มีขิง มีพริก มีเต้าเจี้ยวนะคะ เวลาเราจะแบ่งทานเราก็ทำอย่างนี้นะคะ นี่มีเนื้อขิง มีเนื้อเต้าเจี้ยวนะคะ ส่วนมากจะกินแบบนี้เนาะ นี่ ตักพอกินเนาะ จากนั้นพี่ตู่ก็จะโรย กระเทียมเห็นไหมคะ กระเทียมนี่ค่ะ โรยกระเทียม โรยกระเทียมสดแล้วก็ใส่พริก เขียวเข้าไปหน่อยนึง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ อันนี้ทานได้ ประมาณสองจานนะถ้วยคะเรียงเม็ดสวยไหมคะ เห็นไหมคะหอมหอม เราอย่าเพิ่งเอาออกนะคะ เราคน ข้าว ข้างบนลงข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวหอมหอมหอม หอมมากๆเลยนะคะ เราก็ เอาข้างบนลงข้างล่างนะคะ ข้าวมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาข้าวมาใส่ถ้วย อึ๊บ นี่ให้คุณพ่อชายนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ เรียงเม็ดสวยงาม นี่เห็นไหมคะ สวยงามเห็นไหมคะ จากนั้นพี่ตุกก็จะเอาไก่ลงมา นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะข้าวมันไก่ แล้วก็ เอาจานวาง มีแตงกวาอ่อนๆด้วย ทำง่ายๆนะคะข้าวมันไก่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ นี่ น้ำซุปข้าวมันไก่นะคะ ใส่พริกไทยโรยสักหน่อยนึงนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ นี่ นี่เดือดนี่นะนี่